คำที่หนึ่ง altogether ใช้เพื่อเน้นทั้งหมด โดยสิ้นเชิง คำที่สอง assume ทึกทักเอา คำที่สาม avoid หลีกเลี่ยง คำที่สี่ birth certificate แปลว่าสูติบัตร คำที่ห้า book จอง คำที่หก boot กระโปรงหลังของรถ คำที่เจ็ด boot lock กุญแจกระโปรงหลังของรถ คำที่แปด check in desk บริเวณที่แขกมาถึงและทะเบียนเข้าห้องพัก คำที่เก้า destination จุดหมายปลายทาง คำที่สิบ discover แปลว่าค้นพบ คำที่สิบเอ็ด experience ประสบการณ์ คำที่สิบสอง expiry date วันหมดอายุ คำที่สิบสาม factor ค่าหรือปริมาณของบางสิ่งบางอย่าง คำที่สิบสี่ frantically แปลว่าอย่างบ้าคลั่ง go wrong ประสบปัญหา หรือความยากลำบาก คำที่สิบหก imagine จินตนาการ คำที่สิบเจ็ด inconvenience แปลว่าความไม่สะดวกหรือลำบาก คำที่สิบแปด look forward to ตั้งตาคอย คำที่สิบเก้า lose one's temper แปลว่าหัวเสีย คำที่ยี่สิบ nasty ไม่น่ายินดี หรือมีกลิ่นเหม็น คำที่ยี่สิบเอ็ด nightmare ฝันร้าย คำที่ยี่สิบสอง notice แปลว่าสังเกต คำที่ยี่สิบสาม not a soul in sight ไม่เห็นใครเลย คำที่ยี่สิบสี่ out of date แปลว่าหมดหมดอายุหรือพ้นสมัย คำที่ยี่สิบห้า queue แปลว่าการเข้าแถวหรือแถวยาว คำที่ยี่สิบหก reception แปลว่าการรับสัญญาณ คำที่ยี่สิบเจ็ด relief แปลว่าที่โล่งใจหรือที่ผ่อนคลาย คำที่ยี่สิบแปด reputable แปลว่าที่มีชื่อเสียง คำที่ยี่สิบเก้า reveal แปลว่าเปิดเผย คำที่สามสิบ rush เร่งรีบ คำที่สามสิบเอ็ด save up เก็บหอมรอมริบหรือสะสมไว้ คำที่สามสิบสอง soul แปลว่าคน คำที่สามสิบสาม take out ขอใบอนุญาตหรือหมายศาล คำที่สามสิบสี่ turn into แปลว่ากลายเป็น คำที่สามสิบห้า terrified แปลว่ากลัวมาก คำที่สามสิบหก แปลว่า ยางล้อรถ คำที่สามสิบเจ็ด Travel Insurance แปลว่าประกันการเดินทาง คำที่สามสิบแปด Upset อารมณ์เสีย คำที่สามสิบเก้า Urgently แปลว่าอย่างเร่งด่วน คำที่สี่สิบ Wander แปลว่าเตร็ดแต่ เตร็ดเตร่ คำที่สี่สิบเอ็ด Amaze แปลว่าประหลาดใจ คำที่สี่สิบสอง Boarding Pass แปลว่าบัตรขึ้นเครื่อง คำที่สี่สิบสาม Buffet Car รถขายอาหารเบ็ดเตล็ดในขบวนรถไฟ คำที่สี่สิบสี่ Cabin แปลว่าห้องในเรือ คำที่สี่สิบห้า Carriage แปลว่าตู้โดยสารรถไฟ คำที่สามสิบหก Comfortable แปลว่าสะดวกสบาย คำที่สี่สิบเจ็ด Compartment แปลว่าห้องหรือตอนที่แบ่งในยานพาหนะ โดยเฉพาะรถไฟนะครับ คำที่สี่สิบแปด Conference แปลว่าการประชุม คำที่คำที่สี่สิบเก้า Crew คนที่ทำงานในเรือ คำที่ห้าสิบ Cruise แปลว่าการล่องเรือ คำที่ห้าสิบเอ็ด Deck แปลว่าดาดฟ้าเรือ คำที่ห้าสิบสอง Disabled Facility แปลว่าสิ่งที่อำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ คำที่ห้าสิบสาม Facility แปลว่าสิ่งอำนวยความสะดวก คำที่ห้าสิบสี่ Flight แปลว่าการเดินทางด้วยเครื่องบิน หรือเครื่องบิน คำที่ห้าสิบห้า Hustle and Bustle ความเร่งรีบและอีกที่วุ่นวาย คำที่ห้าสิบหก Landing แปลว่าการนำเครื่องบินลงจอด คำที่ห้าสิบเจ็ด Luggage แปลว่ากระเป๋าเดินทาง หรือว่าหีบห่อเดินทาง คำที่ห้าสิบแปด Memorable แปลว่าอยู่ในความทรงจำ คำที่ห้าสิบเก้า Now and again บางครั้งบางคราว คำที่หกสิบ Passenger แปลว่าผู้โดยสาร คำที่หกสิบเอ็ด Pick and choose เลือกเฟ้นหรือเลือกอย่างดี คำที่หกสิบสอง Platform แปลว่าการแปลว่าชานชาลา ชานชาลาของสถานี คำที่หกสิบสาม Port แปลว่าท่าเรือ คำที่หกสิบสี่ Rear view mirror แปลว่ากระจกมองมองหลัง คำที่หกสิบห้า Retreat สถานที่สงบเงียบ คำที่หกสิบหก Rural ว่าในชนบท คำที่หกสิบเจ็ด Rush hour แปลว่าชั่วโมงเร่งด่วน คำที่หกสิบแปด Safe and sound แปลว่าโดยสวัสดิภาพ คำที่หกสิบเก้า Scheme และ Save ประหยัดเก็บหอมรอมริบเอ่อเพื่อไปซื้อบางสิ่งบางอย่าง คำที่เจ็ดสิบ drop off ส่งผู้โดยสารลงที่ คำที่เจ็ดสิบเอ็ด rip off โกงด้วยการคิดราคามากเกินไป หรือขายของที่มีคุณภาพต่ำ คำที่เจ็ดสิบสอง set off แปลว่าเริ่มเดินทาง คำที่เจ็ดสิบสาม stop off แปลว่าหยุดแวะเยี่ยม คำที่เจ็ดสิบสี่ take off การบินขึ้นหรือโดยเฉพาะเครื่องบิน คำที่เจ็ดสิบห้า wave off บอกลาคนที่กำลังเดินทาง